สวัสดีครับ มื้อนี้เช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ แม่นบ่ฮึยี่สิบสองตัวครับ <laughs> เดือนมีนาคมครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ อ่ามื้อนี้สิมาเว้าสู่กันฟังอีกสักรอบหนึ่งสักเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องหมูหมูนะครับ ของคนเลี้ยงหมูนะครับ เอาหัวข้อมื้อนี้เฮาสิเรียนรู้กันเรื่องหยังครับ จากประสบการณ์สิมาเว้าสู่กันฟัง เนาะ นะครับ นี่ก็ฟาร์มครับ อยู่กับบอยอนุตันฟาร์มคือเก่าล่ะครับ เรื่องหมูหมูของคนเลี้ยงหมูครับ มื้อนี้ครับกับมาเว้าสู่กันฟังครับ อ่า เรื่อง นะฮะ นะครับเฮ็ดจังไดครับ หมูนะครับเฮาสิเลือกแม่พันธุ์จังไดครับเฮ็ดจังไดลูกจังสิดกนะครับมื้อนี้ก็สิมาเว้าสู่กันฟัง เฮ็ดจังไดเฮาจังสิ ผสมหมูแล้วเฮาจังสิได้ลูกหมูบ่ต่ำกว่าสิบหรือหลายกว่านั้นนะครับ วิธีการครับ มันบ่แม่นว่าสิเริ่มจาก การที่เฮา ผสมแล้วเลี้ยงแล้วก็ผสมพันธุ์แล้วก็อยากให้มันตกลูกคอกหนึ่งเทื่อละหลายๆมันบ่แม่นเด้ครับ ก่อนอื่นเนี่ยครับมันก็ต้องเบิ่งครับมาจากหมูตัวน้อยๆครับ แม่พันธุ์ที่เราจะเลือกไว้แต่เฮ็ด นะครับลูกสุกรที่เราจะเลือกไว้แต่เฮ็ดแม่พันธุ์นะครับก็สำคัญคือกัน นะครับอย่างที่ลูกอย่างภาพที่ผมกำลังให้ เบิ่งนี่แหละครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ลูกคอกที่ผมเลือกไว้นะครับเด้อ ผมเลือกไว้นะครับจากแม่พันธุ์ของผมนี่แหละ เป็นหมูสองสายครับ แล่นเลดผสมก็ลาดไว้นะครับแม่พันธุ์ผมก็ไปซื้อเขามาผมก็มาเฮ็ดลูกคอกเอง มาผสมเองนะครับ อยากได้ ออกพอหลายก็เลือกซื้อน้ำเชื้อมาผสมนะครับ ก่อนอื่น ก่อนที่เราสิไป บอกกันว่าเฮ็ดจั่งใดลูกหมูเราจั่งสิได้ลูกหมูหลายในการผสมแต่ละครั้งเราต้อง ก่อนอื่นผมก็ต้องบอกเรื่องนี้ก่อนครับว่า ในการเลี้ยงสุกรเนี่ย คันเราจะ เลี้ยงเพื่อเอา เอาพันธุ์นะครับหรือว่า จะเอามาเฮ็ดแม่พันธุ์เนี่ยเราต้องเบิ่งเด้ครับบ่แม่นว่า สิเอาหมูหยังมาเลี้ยงก็ได้หมูแต่ละสายพันธุ์ก็มีความต่างกันนะครับ ยกตัวอย่างครับ หมูขาวที่เราเอิ้นหมูขาวกันนะครับผู้เฒ่าผู้โทเพิ่นเอิ้นหมูขาวกันนะครับก็คือแล่นเลดหรือลาดไว้นี่แหละครับเอิ้นหมูขาว สองสายมาผสมกันหรือสิเอาสายตรงเลยก็ได้ครับแล่นเลด หรือลาดไว้ก็ได้ครับ นะ ซึ่งหมูสองสายพันธุ์นี่คุณสมบัติของเขาก็มีความโดดเด่นตรงที่ว่า อ่า ให้ลูกดกนะครับ หมูสองสายนี่ขันมาผสมกันนะครับ มันก็จะกลายเป็นหมูแม่พันธุ์ที่ให้ลูกดกนะครับ เอาอันนี้เรื่องนี้คันผมบอกผิดหลักวิชาการจั่งใดก็ขออภัยด้วยครับเด้อลองไปเสิร์ชเน็ตเบิ่ง นะครับ เท่าที่ประสบการณ์ผมเลี้ยงมานี่ แล่นเหล็กกับลาดไว้นี่คันคันเลี้ยงแล้วก็ให้ลูกดกพอสมควรนะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งครับ ดูล็อกครับ ดูล็อกนี่ เป็นหมูที่ ให้ลูกบ่ค่อยดกหรอกครับอย่างเก่งกับสิบสองตัวต่อคอกนี่ก็พอแห้งแล้วนะครับ สำหรับดูล็อกแต่ คุณสมบัติเด่นของเขาคือมีความแข็งแรงทนทานนะครับ ทนต่อโรคนะครับ แล้วก็ เด่นที่สุดคือเขามีเขาเป็นหมูที่มีกล้ามเนื้อเป็นมัดนะครับ เป็นก้อนนะครับ เวลาเลี้ยงก็ สวยงาม มีเห็นเนื้อเป็นเด่น เห็นเห็นก้อนเนื้อเป็นชัดเป็นกล้ามนะครับ นี่คือดูล็อก ดังนั้นแล้วนะครับ คันเฮาคิดจะ เลือกแม่พันธุ์ไว้สุกรไว้แต่เฮ็ดแม่พันธุ์เนี่ยนะครับ ผมแนะนำว่าต้องเบิ่งจาก สายพันธุ์เป็นอันดับแรกที่เฮาต้องการนะครับ สำหรับฟาร์มผมผมเลือกผมเลือกใส่ แลนเลดกับลาดไว้นะครับ ผสมกันเป็นหมูสองสายไว้นะครับ เพื่อเฮ็ดแม่พันธุ์หนึ่งละ เพื่อ เพื่อนะครับเพื่อว่าใส่สำหรับเป็นแม่พันธุ์เฮ็ดหมูสามสายนะครับ เฮ็ดหมูสามสายเป็นหมูขุนนะครับ ที่ผมเลือกแล่นเลดแม่พันธุ์แล่นเลดลาดไว้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาให้ลูกดกครับ นะฮะเขาให้ลูก เขาให้ลูกดกคอกหนึ่งเนี่ยประมาณ สิบสามสิบสองนะครับบรุษสิบ นะครับบรุษสิบโต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการเลี้ยงน้ำเด้อครับเด้อขันเขาเลี้ยงบ่ดี ระหว่างอุ้มท้องเขาอาจจะ เป็น บ่สมบูรณ์ก็ได้ครับ ลูกเขาอาจจะเป็นมัมมี่เป็นหยังออกมาก็แล้วแต่นะครับ เนาะ อันนี้คือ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 หมูที่ผมเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์นะครับ <coughs> นอกจากเรื่อง สายพันธุ์ที่เราต้องคัดนะครับ ต้องคัดแล้วนะครับ เราก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเคยบอกไปก็คือ คุณสมบัติทาง กายภาพของหมูนะครับ ความโดดเด่นของหมูที่เราต้องเลือกคือเฮ็ดแม่พันธุ์นี่ต้องมีความเด่นอย่างใดแน่นะครับ อันหนึงละความสมบูรณ์ของร่างกายนะครับ ความแข็งแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นแข้งขาคอเท้านะครับ หลังต้องยาวต้องตรงนะครับ อันนี้คือความเด่นของหมูแม่พันธุ์ที่เราต้องเลือกนะครับ ที่สำคัญคือเต้านมครับ เต้านมต้องบ่บอดนะครับคำว่าบ่บอดนี่คือต้องมีหัวนมนะครับคันหมูบ่มีหัวนมมันเลี้ยงลูกบ่ได้ครับ นะครับ อีกความเชื่ออย่างหนึ่งคือการนับเต้านมครับ หมูสองตัวที่ผมเลือกไว้นี่มีเต้านมทั้งหมดแปดคู่นะครับ นะครับแปดคู่ แปดคู่กับสิบหกเต้าครับ เลือกเพื่อหยังครับ เพื่อที่จะให้ เขาสามารถให้ลูกได้หลายนะครับ มีความเชื่อว่า ขันเต้านมหลายก็ให้ลูกหลายนะครับขันเต้านมหลายเต้าก็ให้ลูกดก เท่ากับจำนวนเต้านมที่มีนะครับ ถามว่าดีบ่นะครับ คอกหนึ่งเนี่ย ในเชิงเศรษฐกิจคันเราสามารถ เลี้ยงสุกรเพาะพันธุ์สุกรคอกหนึ่งได้หลายหลายโตต่อครั้งก็ถือว่าดีนะครับ แต่ ครับมันก็มีผลเสียตรงที่ว่าแม่พันธุ์อาจจะให้ นมลูก บ่ดีนะครับ หมายความว่าลูกทุกตัวอาจจะได้อาจจะได้กินน้ำนมบ่เท่ากัน นะครับ เฮ็ดให้ ลูกสุกรใหญ่แน่บ่ใหญ่แน่นะครับโตน้อยโตใหญ่นะครับ แข็งแรงบ่แข็งแรงจังซี่นะครับ นี่คือข้อเสียนะครับ นี่นะครับ นี่คือการเลือกการเลือกสุกรเพื่อไว้เฮ็ดแม่พันธุ์นะครับ ต้องเบิ่งตั้งแต่น้อยๆล่ะครับ ตั้งแต่น้อยๆ ถัดมาครับ หลังจากที่เราได้แม่พันธุ์มาเลี้ยงเป็นจั่งซี้แล้วครับจั่งภาพนี้แล้ว เราต้องเลี้ยงตามหลักนะครับ หมูสุก หมูแม่พันธุ์ที่เราจะใช้เฮ็ดแม่พันธุ์เนี่ย ต้องมีอายุอย่างต่ำนะครับบ่น้อยกว่าแปดเดือนนะครับ อย่างต่ำบ่น้อยกว่าแปดเดือนนะครับ หรือ มีน้ำหนักบ่น้อยกว่าแปดสิบกิโล ต่อตัว นะครับ หรือมีน้ำหนักบ่น้อยกว่าแปดสิบกิโลนะครับ เพราะหยังครับ เพราะว่า สุกรที่เราเลี้ยงไว้เนี่ย จะโตเต็มวัยหรือโตเต็มที่เนี่ยตอนอายุแปดเดือนนะครับ หรือ มีน้ำหนักของร่างกายเขาเนี่ยบ่น้อยกว่าแปดสิบกิโลต่อตัว ถึงจะสามารถ เพาะพันธุ์หรือขยายพันธุ์หรือผสมพันธุ์ได้ ครับ เป็นหยังต้องใส่เข้ามาแปดน้ำหนักแปดสิบครับ เมื่อใดก็ตามที่เฮาที่เพาะหมูของเฮาพร้อมที่จะผสมนะครับ พร้อมที่จะผสมคันเฮาเอาพ่อพันธุ์นะครับ มาทับจริงเนี่ยคันน้ำหนักบ่ฮอดหรือความแข็งแรงของร่างกายเขาบ่ฮอดเนี่ยครับ มันจะให้มันจะเฮ็ดให้บ่สามารถรับน้ำหนักของพ่อพันธุ์ได้ นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ อายุ กับ ความแข็งแรงนะครับกับน้ำหนักเป็นสิ่งสำคัญเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ ที่ มีผล เฮ็ดให้นะครับ เฮ็ดให้ เราสามารถเพาะพันธุ์สุกรคอกหนึ่งได้หลายตัวนะครับ อายุนะครับอายุนำบ่แม่นว่าแต่ความสวยงามนะครับเด้อ อายุก็มีความสำคัญนำคือกันนะครับต้องมีอายุบ่น้อยก็แปดเดือนถึงจะเพาะพันธุ์หรือขยายพันธุ์ได้ นะครับบอกง่ายๆถึงจะผสมได้นั่นแหละครับภาษาบ้านเฮา เนาะ เอา นะครับ ถัดมาครับ เมื่อร่างกายน้ำหนักของ สุกรที่เราจะเฮ็ดแม่พันธุ์พร้อมแล้วนะครับแปดเดือนแปดสิบกิโลก็แล้วแต่หรืออันใดอันหนึ่งขอดก่อนนะครับ แล้วก็ พออายุเขาได้น้ำหนักเขาได้นะครับตามธรรมชาติสุกรก็จะ ติดสัดนะครับก็จะติดสัดทันที นะครับ หมูสาวนะครับหรือหมูแม่ใหม่ที่บ่ทันได้ผ่านการตั้งท้องนะครับ ก่อนที่เราจะผสมพันธุ์ได้นะครับเขาต้องติดสัดก่อน นะครับต้องติดสัดก่อน ก่อนสิผสมครั้งที่หนึ่งเนี่ยครับ เราต้องปล่อยให้สุกรของเราครับ ติดสัด อย่างต่ำเนี่ยประมาณสามรอบเด้อครับเด้อ เพราะหยังครับ ครั้งที่หนึ่ง การติดสัดครั้งที่หนึ่งไข่อาจจะบ่ตกหลายเด้อครับ สองความเป็นแม่ของเขาก็บ่ทันได้มีนะครับเนื่องจากว่าเป็นสุกรใหม่ว่าง่ายๆคือผู้สาวล่ะครับผู้สาวมีลูกใหม่ก็เลี้ยงลูกเป็นบ่ครับคันบ่มีผู้เฒ่าผู้โสเลี้ยงซอยเปรียบเทียบนะครับอันนี้ง่ายๆคือกันครับ คิดง่ายๆก็คือ สุกรสาวของเราคันติดสัดครั้งที่หนึ่งเนี่ย บ่ต้องผสมครับปล่อยให้เขา เป็นอยู่นั่นแหละครับ ให้ผ่านไป รอบที่สองครับติดสัดรอบที่สองกะสั้นกะอย่าพึ่งเอาครับ กะอย่าพึ่งผสม ให้ผ่านไปซะก่อน นะครับ รอบสามครับ รอบสามผมจังผสมนะครับอยู่ฟาร์มของผม เพราะว่าหยังครับรอบที่สามนี่ ร่างกายเขา อาจจะมีความพร้อมนะครับทั้งร่างทั้ง ทั้งไข่การตกไข่หรือเต้านมหรือ <coughs> อย่างต่างๆนานาครับอย่าลืมนะครับว่า แต่ละรอบของการเป็นสัดของสุกรเนี่ยครับห่างกันยี่สิบเอ็ดมื้อ สามรอบกับปลาไปหกสิบ หกสิบ หกสิบสามมื้อครับหมูก็สิมีร่างกายใหญ่แข็งแรงนะครับตามการกินนะครับ นี่คือวิธีการเลือก คัดเลือกสุกรเพื่อเป็นแม่พันธุ์แล้วก็สังเกตการ แล้วเราสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ สุกรที่เราเลี้ยงไว้เฮ็ดแม่พันธุ์นี่จั่งสิให้ลูกดกในแต่ละคอกแต่ละครั้งนะครับ ที่สำคัญครับ เกษตรกรหลายท่านนะครับ ผู้ที่เลี้ยงคิดคิดเลี้ยงใหม่ผู้ที่เลี้ยงใหม่ฝึกเลี้ยงหรือบ่แม่นฝึกเลี้ยงครับเริ่มเลี้ยงใหม่ที่จะเฮ็ดแม่พันธุ์เอง ประสบปัญหาครับสุกรผสมบ่ติดครับ เกิดจากหยังครับ คันเป็นหมูแม่สาวครับเฮาเคยให้กิน บอกง่ายๆคือคันหมูเฮาอ้วนเฮาก็ดีใจแม่นบ่ครับ หมูอ้วนหมูพีนะครับเฮาก็ดีใจเนาะ ฉะนั้นแล้วหมูสาวเฮาเวลาเฮาเกลือนี่เฮาให้อาหารนี่ครับเฮาก็ให้ เนี่ยครับเฮาก็ให้แบบนี้ครับเหลือกินเหลืออยู่ครับเบิ่งดวงในร่างผมครับเหลือกินเหลืออยู่เลยครับกินบ่เบิดก็อยู่จั่งซี้ครับ ก็ให้เต็มที่ครับ กินจนเขาอ้วนครับ พออ้วนนะครับมันก็ผสมบ่ติดนะครับในหมูใหม่นะครับเพราะฉะนั้น การเป็นสัตว์รอบที่สองนี่เขาต้อง คอยลดอาหารให้เขาเด้อครับเด้อเพราะให้ร่างกายเขา เอ่อ สอบลงจักหน่อยความหมายคือให้หุ่นบางลงจักหน่อยจะให้อ้วนตันคักนะครับคันอ้วนตันคักเนี่ยมันจะเฮ็ดให้ผสมบ่ติดนะครับผสมบ่ติดอันนี้คือปัจจัยหนึ่ง ปัจจัยที่สองคือเรื่องของอาหารครับ บ่แม่นว่า เฮาจะเฮ็ดแม่พันธุ์เฮาให้กินแต่ห้ำกับข้าวปลายซื่อก็บ่ได้เด้ครับ เนาะ ให้กินแต่ห้ำกับข้าวปลายซื่อก็บ่ได้เฮาก็ต้องให้หัวอาหารนำอยู่ฟาร์มผมใส่อาหารฝุ่นผสมกับห้ำครับ เนาะกับผสมไปตามกระเยิ่มนะครับบอกง่ายๆบ่ได้ เน้นหลักอิหยังครับเพราะให้มันมี วิตามินมีโปรตีนมีอิหยังไปหล่อเลี้ยงร่างกายเขานะครับ นี่คือการการผสมพันธุ์ เฮ็ดให้ลูกดกเฮ็ดจั่งใดนะครับ แล้วผสมแล้วนะครับ หลังจากที่เราผสมพันธุ์แล้วนะครับเราก็ต้องให้อาหารที่พอเหมาะนะครับ คันผู้ใดเคยศึกษาเขาก็มีวิธีการอยู่สัดส่วนนะครับ คันเรา คันหมูที่เราผสมแล้วตั้งท้องแล้วหลังจากที่เราคัดสายพันธุ์ไว้แล้วผสมแล้วตั้งท้องแล้วเราให้อาหารบ่ ดีเนี่ยครับมันก็เฮ็ดให้เราได้ ได้ลูกบ่ดกนะครับคอกหนึ่งก็ได้บ่ดกปานใดนะครับฉะนั้นอาหารก็เป็นส่วนสำคัญเนาะ เอาบอกสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ การเลือก นิวตันมาแล้วเอาคันมีข้อคอมเมนต์หยังก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อครับเด้อ นี่ครับ <coughs> คนเลี้ยงหมูมานะครับ ยังลูก
ยามจัน
ยามจัน ท่านอยู่เบื้องจัน เอ้ยยิ้ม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 เนี่ย นะมาที่นี่จะให้เบิ้งครับ นี่คือแม่พันธุ์คอกผมครับ แม่นี่ครับแต่ละรอบบ่ต่ำกว่าสิบสองตัวนะครับ ได้หลายสุดสิบเจ็ดตัวครับแม่นี่เนอะแม่เก่า อันนี้ก็เลี้ยงมาหกเจ็ดปีแล้วครับ นี่ครับอันนี้คือแม่พันธุ์ที่เป็นแม่ของสองตัวนั้นครับ รอบเมื่อกี้ได้ได้สิบได้สิบสี่ตัวครับ นี่ครับอันนี้ผสมแล้วครับผสมเรียบร้อยนะครับ กำลังอุ้มท้องอยู่นะครับเดือนมิถุนาถึงจะคลอดนะครับ อันนี้เป็นหมู <coughs> สองสายครับเปียแตงครับผสมลาดครับ นี่นะครับ อันนี้จะคลอดเดือนเมษาครับ นี่ครับการให้อาหาร ห้ำผสมหัวอาหารนี่แหละครับ สำหรับแม่นี่ก็เปียแตงเหมือนกันครับ ขายลูกไปวัดนี่ครับเพิ่งจับยานมนี่ครับอันนี้ก็ผสมแล้วครับ ผสมวันที่สิบเก้านะครับ ครบรอบสัตว์กับวันที่แปดเดือนเมษาครับ หลังจากวันที่แปดกันบ่ขึ้นก็ถือว่าติด นะครับ มาอีกแล้วตัวกวนมาอีกแล้ว เอา เอามาทบทวนใหม่ครับ ทบทวนใหม่ สรุปนะครับง่ายๆก็คือ เฮ็ดจั่งใดลูก สุกรที่เราเลี้ยงไว้จั่งให้ลูกดกนะครับหลายคนก็ ก็คิดได้ครับเลี้ยงหมูเราก็อยากได้ลูกหลายเนาะครับเนาะ ก่อนอื่นนะครับคันเป็นลูกคอกเราเราก็ต้องคัด คัดแม่พันธุ์นะครับคัดแม่พันธุ์ดีๆนะครับบ่ว่าจะเป็นลำแข้งลำขาหลัง นะครับ ตรงยาวนะครับร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีแจ่มใสนะครับเต้านมต้องบ่บอดนะครับเต้านมต้องบ่บอดหัวนมหัวนมต้องโพนะครับบอกง่ายๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญให้เลือก สุกรที่มีเต้านม จำนวน เต้าหลายที่สุดนะครับให้นับเป็นคู่นะครับเด้อข้างหนึ่งเจ็ดข้างหนึ่งหกข้างหนึ่งเจ็ดข้างหนึ่งแปดทั้งสี่ก็บ่เอานะครับให้ทอกันสองข้างนะครับ ประเด็นถัดมาครับหลังจากที่เขาเลี้ยง เลี้ยงไปจน ต้องให้อายุต้องให้เขาได้อายุ ถึงแปดเดือนหรือน้ำหนักบ่น้อยกว่าแปดสิบกิโลนะครับถึงจะผสมพันธุ์ได้นะครับ ถัดมาครับ คันฮอบอายุฮอดแปดเดือนหรือร่างกายเขาสุขภาพแข็งแรงนะครับได้แล้วเนี่ย ได้แล้วนะครับ ต้องให้เขาเป็นสัดอย่างน้อยสามรอบนะครับให้เขาเป็นสัดอย่างน้อยสามรอบ นะครับ จังผสมนะครับ แล้วก็ระหว่างผสมแล้วต้องให้อาหารที่พอเหมาะนะครับ คันเฮาให้อาหารบ่ดี ลูกเขาก็สุขภาพก็บ่แข็งแรง อาจจะมีการตายในท้องหรือจั่งใดก็แล้วแต่นะครับ ออกมาบ่สมบูรณ์ง่อยเปียเสียขาหยังก็แล้วแต่นะครับคันให้ให้อาหารดี ร่างกายแม่พันธุ์ดี ลูกก็ออกมาดี ผลผลิตก็ดีนะครับ อันนี้คือหลักการง่ายๆครับเฮ็ดจั่งใดลูกจั่งสิดกนะครับ ให้ลูกจั่งสิดก หรือ สุกรที่เฮาเนี่ยครับที่เฮาเลี้ยงไว้ผ่านการอุ้มท้องมาแล้วนะครับ นะเฮาต้องจับสัตว์ดีๆครับ หลังจากที่เฮาหย่านมออกไปเจ็ดมื้อเนี่ยภายในเจ็ดมื้อเนี่ยหมูเฮาเป็นสัดแน่นอนครับคันสุขภาพแข็งแรงนะครับ เป็นสัดแน่นอน มื้อที่หนึ่งอย่าเพิ่งผสมครับคันเห็นรูปร่างว่าเขาจะติดสัดแล้ว มีหูบอวัยวะเพศแดงบวมเล็กน้อยเนี่ยหรือกำลังหาวกำลังกัดคอกฮ้องเสียงดังอย่าเพิ่งผสมครับ มื้อที่สองมื้อที่สามครับ เช้าวันเช้าวันที่สองก็แล้วแต่หรือเช้าวันที่สามก็แล้วแต่นะครับขึ้นอยู่กับ อาการของหมูเฮานะครับเอาง่ายๆคือคัน คันมื้อที่สองหรือมื้อที่สามหลังจากติดสัดเนี่ยคันเฮาเข้าไปกดหลังแล้วเนี่ยหมูยืนนิ่งอ่ะผสมได้เลยครับคันยังบ่นิ่งจะผสมครับ นะครับ เพราะว่า มันผสมบ่ได้นะครับ มันก็สิดิ้นก็สิย่างก็สิกัดเฮานะครับ มันหงุดหงิดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไข่ก็ตกบ่ทันได้หลายนะครับไข่ก็ตกบ่ทันหลายนะครับคันเฮาอยากได้ลูกหลายก็ท่ามื้อสองมื้อสามนะครับแลงมื้อที่สองหรือเช้าวันที่สามจังซี่นะครับ ผสมนะครับ สิ่งสำคัญคือหมูตรงนิ่งนะครับ เด้อย่างไปกดเบิ้งนะครับ นี่ครับให้เบิ้งคอกอนุบาลครับคอกแบบเคลื่อนที่ครับ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้นะครับบอยแอลนิวตันฟาร์มครับอยู่บ้านนาครับตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เด้อเบอร์ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งสองเก้าเจ็ดสามนะครับเพาะพันธุ์ลูกสุกรจำหน่ายนะครับ เด้อใครสนใจอยากได้แม่พันธุ์อยากได้ลูกไปเลี้ยงนะครับก็โทรมาได้ครับศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งสองเก้าเจ็ดสามนะครับฟาร์มบอยแอลนิวตันครับแม่พันธุ์งามๆครับสายพันธุ์ดีๆนะครับของเรามีนะครับ การไปจังใดจังใดก็โทรมานะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้นะครับสวัสดีครับ